สะเทือนทั้งแผ่นดิน ไทยรัสเซียจุดไฟความขัดแย้งใหม่วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุกมิติของประเด็นร้อนที่กำลังถูกพูดถึงอย่างหนักในแวดวงความมั่นคงและการทหาร ตั้งแต่เบื้องหลังความตึงเครียด เหตุผลเชิงยุทธศาสตร์ไปจนถึงการวิเคราะห์สมรรถนะทางทหารและมูลค่าด้านงบประมาณหรือราคาที่เกี่ยวข้องกับความร่วมมือและความขัดแย้งระหว่างไทยกับรัสเซียอย่างละเอียดที่สุด เพื่อให้คุณเข้าใจภาพรวมทั้งหมดโดยไม่พลาดประเด็นสำคัญแม้แต่จุดเดียว เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงท่าทีทางการทูตและความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศยุทธศาสตร์สำคัญ รัสเซียในฐานะมหาอำนาจทางทหารระดับโลกเริ่มขยายอิทธิพลในภูมิภาคนี้มากขึ้น ทั้งผ่านการขายอาวุธการฝึกซ้อมร่วมและการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศ แต่ในช่วงหลังความร่วมมือดังกล่าวกลับเริ่มมีรอยร้าว เมื่อผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายเริ่มไม่สอดคล้องกันอย่างที่เคยเป็น ในมุมของไทยเป้าหมายหลักคือการรักษาความสมดุลทางการทูต ไม่เอนเอียงไปทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไป ขณะเดียวกันก็ต้องพัฒนาขีดความสามารถทางทหารให้ทันสมัยและเพียงพอต่อการป้องกันประเทศ ส่วนรัสเซียเองมองไทยเป็นตลาดอาวุธที่มีศักยภาพสูง ทั้งในด้านงบประมาณความต้องการและตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ แต่เมื่อมีปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นแรงกดดันจากชาติมหาอำนาจอื่น มาตรการคว่ำบาตรหรือท่าทีของพันธมิตรในภูมิภาค ก็ทำให้ความสัมพันธ์ที่เคยราบรื่นเริ่มสั่นคลอน ถ้ามองในแง่สมรรถนะทางทหารประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือระบบอาวุธและเทคโนโลยีที่รัสเซียเคยนำเสนอให้ไทย ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศ เครื่องบินรบรถถังหรือขีปนาวุธพิสัยกลางจุดเด่นของอาวุธรัสเซียคือพลังการทำลายสูง โครงสร้างแข็งแรงและต้นทุนต่อหน่วยที่มักจะต่ำกว่าประเทศตะวันตกเมื่อเทียบสมรรถนะในระดับเดียวกัน ระบบเรดาร์และการควบคุมการยิงของรัสเซียขึ้นชื่อเรื่องการรับมือเป้าหมายได้หลากหลาย ทั้งอากาศยานล่องหนขีปนาวุธร่อนและโดรนสมัยใหม่ อย่างไรก็ตามในการใช้งานจริงไทยต้องพิจารณามากกว่าสเปคบนกระดาษ สมรรถนะที่แท้จริงขึ้นอยู่กับการบูรณาการกับระบบเดิม การฝึกกำลังพลการซ่อมบำรุงและความพร้อมของอะไหล่ ซึ่งตรงนี้เองที่กลายเป็นประเด็นอ่อนไหว หากความสัมพันธ์ทางการเมืองไม่มั่นคง การจัดหาอะไหล่และการสนับสนุนทางเทคนิคอาจได้รับผลกระทบโดยตรง ส่งผลให้ประสิทธิภาพโดยรวมลดลง แม้ตัวอาวุธจะมีศักยภาพสูงก็ตาม ในด้านราคาและงบประมาณนี่คืออีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เรื่องนี้สะเทือนทั้งแผ่นดิน เพราะการจัดซื้ออาวุธจากรัสเซียมักมาพร้อมตัวเลขที่ดึงดูดใจ ระบบอาวุธบางประเภทมีราคาต่ำกว่าคู่แข่งจากยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาถึง 20-40% เมื่อเทียบในระดับสมรรถนะใกล้เคียงกัน ตัวอย่างเช่นระบบป้องกันภัยทางอากาศระดับกลางถึงไกลของรัสเซีย อาจมีราคาต่อชุดอยู่ในช่วงหลายร้อยล้านถึงหลักพันล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับจำนวนแท่นยิงเรดาร์และแพ็กเกจสนับสนุนแต่หากเทียบกับระบบตะวันตกในระดับเดียวกัน ราคาสามารถพุ่งสูงกว่านี้อย่างชัดเจน แต่ราคาที่ถูกกว่าในวันแรกไม่ได้หมายความว่าค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งานจะต่ำกว่าเสมอ ค่าใช้จ่ายด้านการฝึกการอัปเกรดซอฟต์แวร์การซ่อมบำรุงระยะยาวและความเสี่ยงจากสถานการณ์การเมือง ล้วนเป็นต้นทุนแฝงที่ต้องนำมาคิดรวม หากเกิดความขัดแย้งหรือการคว่ำบาตรเพิ่มเติม ค่าใช้จ่ายเหล่านี้อาจเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือในบางกรณีระบบอาจไม่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพตามที่ออกแบบไว้ อีกประเด็นสำคัญคือผลกระทบต่ออุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศของไทย หากไทยเลือกพึ่งพาเทคโนโลยีจากรัสเซียมากเกินไป โอกาสในการพัฒนาเทคโนโลยีภายในประเทศอาจถูกจำกัด ในทางกลับกันหากมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างจริงจัง ก็อาจช่วยยกระดับขีดความสามารถของอุตสาหกรรมในประเทศได้อย่างก้าวกระโดด ซึ่งตรงนี้เองที่การเจรจาระหว่างสองฝ่ายมีความซับซ้อนและละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง เมื่อมองในมุมยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาค ความขัดแย้งหรือความตึงเครียดระหว่างไทยกับรัสเซียไม่ได้กระทบแค่สองประเทศ แต่ยังส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงประเทศเพื่อนบ้านและอาเซียนโดยรวม ประเทศต่างๆเริ่มจับตาดูว่าทิศทางของไทยจะหันไปทางใด จะยังคงรักษาความเป็นกลางเชิงยุทธศาสตร์ หรือจะปรับสมดุลใหม่ท่ามกลางการแข่งขันของมหาอำนาจ ซึ่งทุกการตัดสินใจย่อมมีต้นทุนและผลลัพธ์ตามมา ในแง่สมรรถนะเชิงยุทธวิธีหากเกิดสถานการณ์ตึงเครียดจริง ความพร้อมรบของไทยจะขึ้นอยู่กับความหลากหลายของแหล่งอาวุธและระบบสนับสนุน การมีอาวุธจากหลายประเทศช่วยลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาแหล่งเดียว แต่ก็เพิ่มความซับซ้อนในการบำรุงรักษาและการฝึก การชั่งน้ำหนักระหว่างประสิทธิภาพ ราคาและความเสี่ยงทางการเมือง จึงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ผู้กำหนดนโยบายต้องคิดอย่างรอบคอบ ในด้านภาพลักษณ์และความเชื่อมั่น ความขัดแย้งนี้ยังส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนและพันธมิตรทางเศรษฐกิจ แม้จะเป็นประเด็นด้านความมั่นคง แต่โลกปัจจุบันทุกอย่างเชื่อมโยงกัน การตัดสินใจด้านอาวุธและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสามารถสะท้อนถึงเสถียรภาพโดยรวมของประเทศได้โดยตรง สรุปแล้วสะเทือนทั้งแผ่นดิน ไทยรัสเซียจุดไฟความขัดแย้งใหม่ไม่ใช่แค่ข่าวร้อนรายวันแต่เป็นประเด็นเชิงลึกที่เกี่ยวข้องกับสมรรถนะทางทหาร มูลค่าการลงทุนราคาในระยะสั้นและระยะยาวรวมถึงทิศทางยุทธศาสตร์ของประเทศในอนาคต ทุกการตัดสินใจมีทั้งโอกาสและความเสี่ยง และผลลัพธ์ของเรื่องนี้จะไม่ได้สะท้อนแค่ในสนามการเมืองหรือการทหารเท่านั้น แต่จะส่งผลต่อความมั่นคงและบทบาทของไทยบนเวทีโลกในระยะยาวอย่างลี